สำหรับชาวราศีกันย์นะครับ โชคลาภในเดือนพฤศจิกายนนี้นะทิศทางจะเป็นอย่างไร ก็ต้องบอกงี้ก่อนนะว่า เขาบอกว่ามีทั้งคนที่ได้และก็มีคนที่เสียนะเออ ได้ทั้ง ไพ่ห้าเหรียญแล้วก็ไพ่เด็กถือเหรียญนะครับเขาบอกว่าถ้าได้เนี่ยแหมเขาเรียกว่าได้แบบไม่คาดคิดนะครับไม่คาดฝันนะครับอ่ะมาดูกันนะครับเขาบอกว่าชาวราศีกันย์เนี่ยในช่วงครึ่งเดือนแรกเนี่ยนะครับเขาบอกว่ามักได้โชคลาภจากสิ่งลี้ลับนะจากอะไรที่เกี่ยวกับต้นไม้ต้นตะเคียนต้นไม้เก่านะต้นไม้โบราณนะต้นพุงต้นโพนะครับแหมสำหรับสายเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงนะสำหรับคนที่บอกว่าแหมอยากได้จากการลงมือทำนะอาจารย์เขาบอกว่ามักจะมีผู้ใหญ่เนี่ยนะคอย support อันนี้ได้เงินแน่นอนนะครับผู้ใหญ่เนี่ยคอยแนะนำสิ่งดีๆนะก็ได้เงินได้ทองนะครับนะเขาบอกว่าถ้าคิดจะซื้อล็อตเตอรี่แนะนำซื้อกับผู้ชายผิวขาวท้วมนะครับในช่วงครึ่งเดือนแรกนะอ่ะครึ่งเดือนแรกนี่ก็ทำใจหน่อยนะมีทั้งดีทั้งเสียนะครับไพ่ออกมาประมาณนี้ก็ต้องพูดประมาณนี้นะครึ่งเดือนหลังนี่นะน่าจะเป็นไปในทิศทางที่ดีนะครับนะโชคลาภมักจะมาจากสองสองทิศสองทางนะอ่าแล้วมีโอกาสได้โชคใหญ่ด้วยโอ้ชาวราศีกันย์นี่จัดว่าเด็ดนะไพ่คิงเหรียญนี่ออกมานะมีโอกาสได้โชคใหญ่นะครับแล้วก็ โชคลาภจากการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงเนี่ยเขาบอกว่ามาจากอะไรคนที่เป็นแม่นะครับเลขที่เกี่ยวกับแม่เลขที่เกี่ยวกับเจ้านายที่เป็นผู้หญิงนะครับอ่าหรืออีกทิศทางหนึ่งบอกเจ้านายผู้หญิงไม่มีมีแต่เจ้านายผู้ชายเจ้านายผู้ชายก็มีโอกาสให้โชคให้ลาภนะครับนะนะหรือว่าเลขที่เกี่ยวกับพ่อนะครับสำหรับคนที่อยากลงมือทำก็มีโอกาสตั้งเนื้อตั้งตัวได้เป็นอย่างดีเลยทีเดียวนะเพราะว่าเดือนนี้เนี่ยนะกลางเดือนเป็นต้นไปเนี่ยแหมเป็นเหมือนเวลาฟ้าเปิดให้กับชาวราศีกันย์นะแหมเหมือนสนับสนุนชาวราศีกันย์ให้เฮงเฮงว่ากันอย่างนั้นนะครับอ่ะยังไงก็ขอให้รวยขอให้รวยนะจ๊ะชาวราศีกันย์ทุกคน